A few moments later.
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Creamer streams games นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะทุกคนเราจะพาทุกคนเนี่ยมาสอนทำ การ save เกมในเกมซากุระกันนะคะทุกคนอตอนแรกเราก็จะต้องไปเอาเงินที่ห้องของเราเองนะคะ หนึ่งหมื่น เยนค่ะ แล้วเราเนี่ยจะลอง save ดูนะคะว่าทุกแล้วก็จะมาสอน save ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมคะ คำว่า S A V E ค่ะคำว่า save ให้ทุกคน กดเข้าไปนะทุกคนอ่ะแป๊บหนึ่งอ่ะกดเข้าไปเลยค่ะ อ่ะก็จะขึ้นในนี้นะคะทุกคนสามารถเลือกเลยว่าจะอ่า save ในหนึ่งเอ้ย ศูนย์ หนึ่ง สองก็ได้อ่าเรา save ไปที่ศูนย์แล้วกันเนาะอ่ามันก็จะขึ้นแบบนี้นะคะแล้วก็ให้เราเนี่ยกดออกนะเดี๋ยวเราจะกดออกทดลองให้ดูนะคะเราก็จะกดออกแบบนี้นะคะแล้วก็กด อ่าทุกคนเห็นตรงนี้ไหมอ่ามันก็จะขึ้นเลขศูนย์นะคะ S L O T ศูนย์นะคะมันก็จะขึ้นว่าเงินของ map ที่เรา save ไว้อะมีกี่บาทนะคะหรือมีกี่เยนเดี๋ยวลองเข้าเกมกันดูนะคะว่าเรา save ได้จริงไหม โอเคเดี๋ยวเราเข้าเกมกันค่ะ นี่นะคะเราก็เข้าเกมมาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเห็นไหมคะทุกคนนี่ก็คือหนึ่งหมื่นห้าพันเยนค่ะ จะมานี้เลยค่ะ ถ้ามีคนถามว่าถ้าเรา save แบบนี้อีกแล้วจะ save อีกได้ไหม save อีกได้ค่ะทุกคนก็ให้เราเนี่ยก็จะไปหาเงินใช่ไหมอ่ะโอเคแล้วเริ่มเริ่มจากเงินตรงนี้ละกันนะ อ่ะประมาณ สองพัน เยนนะคะเราก็จะลองมา
Wow.
save อีกครั้งหนึ่งค่ะ อ่า เหมือนเดิมอันเดิมแล้วก็ลองกดออกดูนะคะว่าเป็นยังไงอืมก็จะเป็นประมาณนี้แล้วลองกดเข้ามาอ่ามันก็จะอยู่ในนี้นะคะแล้วเราลองกดเข้าใหม่กันดูค่ะ นี่นะคะก็รอให้ เข้าเกมค่ะ อืมนี่ไงค่ะทุกคนเราก็เข้าเกมมาเรียบร้อยนะคะเงินเราก็ยังหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทค่ะทุกคนอย่าลืม save กันด้วยนะเวลาหาเงินเสร็จแล้วอย่าลืม save กันด้วย ก็ save กันเป็นแบบนี้เลยนะคะทุกคนสำหรับคนที่ save ไม่เป็นนะคะเราก็สอนเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ เราก็สอนเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็รู้สึกหิวหิวนิดนึงอยากกินอะไรเย็นๆนะคะทุกคนเราตัดสินใจว่าเดี๋ยวเราจะไปเอาหาอะไรกินเย็นๆดีกว่าค่ะ ไปเราไปหาอะไรกินที่มันเย็นชื่นใจกันดีกว่าค่ะ ไปเราจะขับรถไปค่ะ อ่าแบบนี้เลยนะคะเราก็ถึงร้านนี้นะคะร้านประจำของเราเราชอบมาที่ร้านนี้มากๆค่ะอาหารแล้วก็ของหวานของคาวอร่อยสุดยอดไปเลยค่ะ ถ้าใครชอบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะถ้ากดแล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะทุกคนบ๊ายบายจ้า
Wow.